อดทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม้ตะพด
จักครับลุง
แม่งมาพร้อมกับ airdrop เลยนะไอ้สัตว์ ฮัลโหลไอ้เต๋
ยิ่งจัดอะ ลุงดูดิ
โอ้ยเหี้ย อะไรเนี่ยฮัลโหล ไม่อยู่เหรอ
อยู่
เป็นไรอะ
เนี่ย ผมก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวนี้คุยด้วยไม่ตอบแล้วดังแล้วนี่ใช่ป่ะช่วงเนี้ย
โอ้โหเกิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงเปลี่ยนไปขนาดนี้กูว่าไม่รู้จะพูดยังไงละ
โอ้โห
หยิ่งชิบหายสัตว์คนเหี้ยอะไร
เจครับลุงเจครับเจ
เดี๋ยวกูเรียกพี่ตูนมาคุยไหมมึงอาจจะตอบก็ได้นะ โอ้อย่างหยิ่งอ่ะ
คือเอาก้มคือเอา
หยิ่งชิบหายเลยไอ้สัตว์
ผม
ทำไมมึงเปลี่ยนไปขนาดนี้วะน้อง คือพี่คุยด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ตอบแล้วเนี่ย
โอ้โห
ได้ ไอ้เหี้ยนี้ไม่ตอบ แสดงว่าไอ้นี่เล่นของแป๊บนึงเดี๋ยวกูเชิญของมาก่อน รอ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  test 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 รอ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  test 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 รอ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  test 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 รอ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  test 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 test
กลับเลย
ไอเต๋ ไอเต๋ ได้ยินไหมเนี่ย มึงเล่นของใช่ไหมเนี่ยช่วงเนี้ย
เปลี่ยนสี
สามสามวินก็
ทำตัว ปลอม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าไม่อายสี่เหลี่ยมอันตรายกับ
ปอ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 ลุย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 ไอเต๋ลุยเต๋ เต๋ เต๋ ไอเต๋เต๋เต๋ไปไปลุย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 เว้ยลุยเว้ยลุยเว้ย ยูฮู ตีดูเอาตีตีใจเย็นตีน้องไม่ต้องชุบตีเล่นไปตีเล่นไปเล่นไปไม่ต้องชุบตี ตีเล่นไปตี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 เล่นไปตีปั๊มยาเสร็จกระโดดตีหนึ่งทีปุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บตีอีกที ตีตีตีเพื่อนตายหมดแล้วตี ตีไม่ต้องชุบตีเล่นไปตีเล่นไปเหวี่ยงไม้สวยจ้าดสวยจ้าดสวยจ้าด ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเดี๋ยวกูชุบเองไปเล่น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  ไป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 โชว์โชว์โชว์
อุ้ยตาย
สวย ไม้ลั่นจัดไม้ลั่นจัดไม้ลั่นจริงไม้ลั่นจริงน้อง อันนี้ไม้ลั่นจริงน้อง นำไปวิ่ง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 ไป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 ลั่นต่อไปลั่นต่อไปลั่นต่อ สวยจัด
ดูเสียงลุงดิเสียงลุงเป็นชิปมั้งนี่ เสียงลุงเป็นชิปมั้ง
เดี๋ยว
รอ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 เท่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  รอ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 เท่เท่เท่ เหมือนเดิมแล้วนะไอ้สัตว์ มันทำอะไรอ่ะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไล่ดีถ้าพูดแล้วเพิ่มเวลาจะ10ครั้งเลยเป็น30 นาที
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แล้วมันเพิ่มปะเมื่อกี้นี้มันเพิ่มเหรอ คือพูดคือขำด้วยไหม คือรวมขำด้วยปะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เล่นเกมไม่ได้น้องมาเนี่ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมาย
เล่นเกมปะเนี่ย ไอเซิร์ฟมันหาคนเลเวลเนี่ยมึงยังไม่พูดเลยเหรอ มึงไม่พูด มึงไม่พูดเลยเหรอ พูดเถอะ พูดดิ พูดดิ มึงไม่พูดใช่ปะ โอเคกันแป๊บ กูดูอะพี่ตูนแป๊บหนึ่งพี่ตูนนอนเดี๋ยววะ รอดูอะพี่ตูนพี่ตูนอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว กูไม่กล้าโทรไปกวนเขาอะเดี๋ยวพี่ตูนอะแต่กูโทรอยู่ พี่ตูนนอนเดี๋ยววะผมดูเฟซพี่ตูนก่อน ต้องดูเฟซต้องดูเฟซ เฟซพี่ตูนชื่ออะไรวะเคอะไรวะ เคอะไรวะเฟซพี่ตูนอะลืมว่ะ จำไม่ได้วะเฟซพี่ตูนชื่ออะไรวะเนี่ย เคตูนพ่อมึงอะไม่ใช่ ตัวหนึ่ง แล้วผมกำลังหาเพื่อนเหมือนกันอยู่แป๊บนึง หวยน้อยเกินอ่ะมันน่าจะนาทีได้เนี่ย มันน่าจะนาทีแบบว่าชั่วโมงหนึ่งหลุดพูดหลุดขำเงี้ย รอแป๊บ แป๊บลองทักไปถามมันดิ เอามันออฟไลน์บอเนี่ย แป๊บ
ครับพี่
ทักไปหามันดิ
อ่ากำลังเข้าเกมพี่
เนี่ยอันเนี้ยสวยอันเนี้ยสวยจัด
เดี๋ยว
ไอ้เชี่ยมันมีความเร็วด้วยมันเอามาจากไหนอะหรือว่ามันเป็นที่เสื้อตัวนี้มันมีความเร็ว
มันเป็นที่เบสเสื้อตัวนี้ครับ
เสื้อตัวใหม่เลย
เอ้ยมีใครมีหินเวล13 ไหม
ผมก็เพิ่งเห็น
หิน skill เวล13
อันนี้ดีเนี่ย
น่าจะมีนะเก่ง
กูต้องการ1 เม็ดว่ะเพราะว่ากูไม่มีแต่12กับ14ไม่มี13ใส่คังเกียวหน่อยนะ
หน้าลุง skill ผมพอยัดตีบวกแล้วเห็นไหมมันได้ตีเร็วใหม่10%ด้วยลุง
อันไหน
ในแชทคิวเนี่ย
เอากูไม่ได้เข้าเกมหรือว่าเกม มีตัว ตัวไปตัวไป
งั้นก็ลุงยัด
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ยัดก็คือบวกเพิ่มอีกโอมาตาย
อันนั้นเดี๋ยวกำลังเข้า
damage ตอนนี้ผม 26,000เอง
พี่ตูน พี่จัดไอตีหน่อยเดี๋ยวพี่มันไม่พูดกับผมเลยอะพี่ดูใน stream เนี่ย มันบอกว่าถ้า อ๋อมันบอกว่าถ้ามันพูดแล้วมันจะเพิ่มเวลา stream พี่ ใช่ใช่พี่ลองโทรไปปั่นมันดิไอตีอะ โอเคได้ครับพี่ชาย
มีไหมเป็น13มีปะ
กำลังเข้าเกมเพื่อน
พี่เปา นอนยังพี่ พี่ลองโทรไปแก้ไอตีเลยเดี๋ยวพี่ สติไอตีเหรอเดี๋ยวผมส่งไปให้ทางไลน์แล้วกันนะ พี่บอก พี่โทรไปบอกไอ้ตีจะคุยงานด้วยอะไรประมาณเนี้ยคือว่าตอนนี้มันกำลังทำคอนเทนต์ถ้ามันพูดมันจะเพิ่ม30 นาทีพี่ เออพี่บอกว่าเอ้ยไอ้ตีมีงานสำคัญอะไรนู่นนี่นั่นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมส่งเบอร์ให้แล้วพี่ โอเคโอเค
โทรไปปั่นเลยเหรอ
ได้โทรไปปั่นเลยทำท่าแบบซีเรียสอะพี่ทำท่าแบบซีเรียสอะ
เออได้ได้ได้
โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยนี่ชอบเล่นของไอ้ตีอะ มันชอบเล่นของ ไอ้ระยำหมาเนี่ย ชอบเล่นของ เดี๋ยวมึงเจอพี่ตูนตีกอล์ฟเสร็จ เดี๋ยวถ้าไอ้เหี้ยตีไปตอบพี่ตูนเดี๋ยวมึงจะโดนไม้กอล์ฟตีกระบาลผมบอกให้ไอ้เหี้ยตีอะ อ่ะผมบอกพี่เปาแล้วบอกพี่เปาแล้ว เริ่มละเริ่มละเริ่มละเดี๋ยวพี่เปาโทรกัน
สี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ค้างสเกลแล้วพี่
ไอ้เป๊ปถามไปต่อดิ เป๊ป
เอา14ด้วยไหมเผื่อ
ไม่เอาแค่13เอาแค่13
เป๊ป
ฮัลโหลครับพี่โอเคไมค์ผมปิดอยู่พอดี
ถามไปต่อดิ
พี่แป๊บนึงนะ
ถือว่าเอ็นเกมปะ แต่ว่ามันมีออฟเหมือนมีออฟเสียนะโล่พลังงานอะแต่ว่ามันมีน้ำแข็งไฟคือเต็มคาราเบลอะ
น้ำแข็งสายฟ้าน้อยแต่เลือดเยอะไอ้เหี้ยๆมันเป็นเลือดมัลติ
คืออันนี้คือตรงสาย
ใช่พี่
แล้วอยู่ในครั้งนั้นนะ
มันให้หลบพี่380โลตีบวก20น่าจะได้หลบประมาณ400
ครับ
กริมชาว
ไอ้เหี้ยตีปิดเครื่องไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยปิดเครื่องอย่างเลือนน่ะ
ขอโทษค่ะ
โอ้โห
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
มีคนไปกินหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
โอเค
กลัวโดนเทียน
โอ้โหอย่างเหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์
เออที่ผมดู
ไอ้เหี้ยเลือนจัดอ่ะ
เรียกว่าดักทุกทาง
ไอ้เต๋ ไอ้เต๋ เมื่อกี้นี้เปิดเฟซคุยกับพี่เปาเว้ยพี่เปาบอกว่ามีงานจะมาติดต่อมึงอ่ะ มึงคุยได้ไหม คุยได้ไหม ไม่เขาบอกมีงานสำคัญจริงๆถ้ามึงไม่รับ ก็คือประมาณช่วงประมาณตี 1คือเขาอาจจะส่งให้ลูกค้า แต่แป๊บนึงนะอ่านก่อนเอสครับฝากบอกตีหน่อย ก็คือตี 1อ่ะถ้ามึงไม่ตอบก็คือเขาจะมีงานเกี่ยวกับ ไอเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะถ้างั้นอะ จะตายแล้วเนาะถ้างั้น
ใกล้แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยว
ไอเว็บมันบอกว่า sorry this amulet
ไอ้เซิร์ก
ดิส 2 AC
ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์ก
2 AC คืออะไรว่าไงพี่
ไอ้เซิร์ก ไอ้เซิร์กมึงว่าไอ้ตี๋อะมันเล่นไอ้เนี่ย เออ เกมที่เราเล่นอยู่อะแล้วมันเล่นแบบไม่พูดอะมึงว่ามันจะสภาพมันเป็นไงบ้าง เดี๋ยว
น่าเครียดจัดเลย
แต่กูเชื่อ ว่ามีคนมึงคนหนึ่งอะที่จะสามารถ เข้าใจภาษามึงได้เว้ย เต๋
สอง
เดี๋ยวกูโทรไปมึงนะกูว่ากูมีคนหนึ่งอะ ที่จะตามแบบว่าเฟียวๆได้เลย
ไม่
ที่แบบว่าจะอยู่กับมึงได้อะ หาแป๊บมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เอามา เหี้ยกูก็คนไทยไอ้เหี้ย How much คิดอะไรไม่ออกกูพิมพ์ก่อน How much หายก็
กูอีกสองเวลไอ้เป๊ปกูจะได้เปลี่ยนบิวแล้วเพื่อน
เอาไอ้เฮียกูปิดเว็บเทรดไปมึงติดต่อได้ยังไงไอ้แป๊บ
กำลังซิปคุยกับมันอยู่พี่อยากให้ต่อเท่าไหร่พี่
มันลดได้เท่าไหร่ แต่มึงว่าสุดไหม กูว่าตรงรุ่นอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากวะ
ผมมองว่า เลือดเยอะ
เลือดเยอะเท่าไหร่อะเลือด
มากเลือด 221พี่
สอง มันเท่าไหร่วะมันตั้งขายเท่าไหร่นะ
ตั้งขายอยู่100 EX
100 EX
มันให้เรา offer ไปพี่
อืม
60ดูน่าเกลียดไปปะวะ
กูว่า40
ใช่หรอเฮียมึงดูออฟอื่นยัง
มึงส่งดิสมาดิเดี๋ยวกูเข้าไป
ไม่เว้ยคือเลือดมันเยอะก็จริงเว้ย